สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สสวนของบลูสกายรีสอร์ทเขาค้อนะครับ จะแยกโซนระหว่างห้องพัก สวนแล้วก็ร้านอาหาร ตรงนี้จะเป็นส่วนของสวนนะครับ ที่มีการเก็บค่าเข้าคนละหนึ่งร้อยบาท ข้างในก็สวยนะครับ จะทำเป็นสไตล์อังกฤษสวนแบบ อังกฤษนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ปราสาทนะครับ เป็นที่พัก อันนี้ก็จะมีรถ ให้คน นั่งด้วยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างกว้าง มีสวนบ่อน้ำพุ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นห้องพัก แล้วก็ร้านอาหาร ตรงนี้จะเป็นโซนถ่ายรูปยอดฮิตอีกโซนหนึ่ง ค่อนข้างย้อนแสงเลยนะครับ แสงจ้ามาก แดดแรงนะครับวันนี้ ตรงนี้จะเป็นปราสาทนะครับ มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะเลย ทั้งที่เป็นวันหยุดนะครับ เอ้าไม่ใช่ ทั้งที่เป็นวันวันธรรมดา นี่บรรยากาศภายในนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูด้านอื่นกันต่อนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง พื้นที่ประมาณเขาบอกว่าประมาณสามสิบไร่